สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน ต้องขอโทษขออภัย FC ทุกท่านนะคะ 2-3 วันสาวดำไม่ได้ลงคลิปอะไรให้กับ FC เลยค่ะ นะคะ เพราะว่าก็ เดินทางทำหน้าที่อยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้ส่ง คลิปตัวเลขนะคะ แล้วอีกอย่างตัวเลขช่องของสาวดำนะคะ ช่องสาวดำพารวย เย็นจิตพรทีวีคอมโบดำมหาเสน่ห์ channel 3ช่องนี้นะคะ สาวดำไม่ได้ลงอะไรให้เลย 2-3 วัน เพราะว่า ไม่ได้อัดคลิปไม่ได้ถ่ายทำแล้วก็อีกอย่างสาวดำก็ตัวเลขนี้ช่องของสาวดำทั้ง3ช่องนี้ก็จะไม่มีเยอะนะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องให้ท่านได้ปวดหัวนะคะ ก็นอกจากว่าจะมีตัวเลขมาได้ตัวเลขมาอย่างเงี้ยสาวดำก็ถึงจะ บอก FC นะคะก็ถึงจะได้ทำคลิปเอาลงช่องให้นะคะ แล้วก็วันนี้สาวดำกำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ วันนี้วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 สาวดำกำลังจะกลับจากกรุงเทพนะคะ ตอนนี้ฝนตกตั้งแต่ ของวันนี้ตก คืออากาศมันครึ้มมาได้2 วันแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าฝนตกก็มีวันนี้แหละนะคะ ก็เห็นว่าตก ทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะ เมื่อกี้สาวดำโทรไปหาหลานน้อยน้องหนำเตย ก็บอกว่าฝนตกเช่นเดียวกันนะคะ ที่สวนธรรมนะคะ ตอนนี้สาวดำก็มาทำหน้าที่ของตัวเองเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการเดินทางก็มา ถ่าย มาถ่ายในรายการไมค์ปลดหนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจะ on air วันไหน เดี๋ยวทาง น้องๆเขานะคะ ก็จะโทรมาบอกสาวดำอีกครั้งหนึ่งแล้วสาวดำก็จะพูดลงคลิปไปเพื่อให้ FC ของสาวดำได้ดูรายการไมค์ปลดหนี้ที่สาวดำมาถ่ายทำเมื่อวานนี้นะคะ ค่ะจะออกวันไหนเดี๋ยวเขาบอกแล้วสาวดำก็จะบอก FC ของสาวดำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ที่ให้กำลังแรงใจสาวดำด้วยดีเสมอมา ไม่ว่าจะทางด้านการร้องเพลงนะคะ ด้านการที่ เป็นสายบุญนะคะสร้างสวนธรรมนะคะแล้วก็ตัวเลขงวดนี้ที่สวนธรรมมีเลขอะไรบ้าง มีเลขของใครบ้าง ท่านก็คงจะรู้กันแล้วเห็นกันแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ แล้วก็ต้องขอโทษนะคะ วันที่อยู่บัวใหญ่มี FC ได้ คอมเมนต์มาถามแล้วก็เสียดายกันมากทีเดียวนะคะ บอกว่าแม่สาวดำไม่ได้ไลฟ์สด พอดี สาวดำก็ไลฟ์ไม่เป็นด้วยและอีกอย่างขึ้นไปร้องเพลงก็ไม่มีผู้ติดตามนะคะ ไม่ได้เหมือนสมัยก่อนเนาะ ค่ะ ก็ไปในพอดีไปกับหลานน้อย แต่หลานน้อยก็ ก็คงสาวดำก็ไม่ได้บอกเขาด้วยนะเพราะว่า ก็ลืมไปเลย <laughs> แต่ว่าถ่ายคลิปที่เอามาลงช่องนั้นเขาน่าจะทำไม่เป็นหรือเขาทำเป็นสาวดำก็ไม่ทราบนะไม่ได้ถาม ค่ะแล้วต่อไปนี้เดี๋ยวสาวดำก็จะพยายามไปไหนมาไหนก็จะ พยายาม นะคะถ้ามีหลานน้อยไปด้วยก็เขาน่าจะทำเป็นแหละดูท่าทางเนาะ สาวดำคิดว่านะแต่ยังไม่ได้ถามลูกๆเขาเลยนะคะ ก็เท่ากับว่าตัวคนเดียวแล้วค่ะท่านผู้ชม นะคะ ก็นานๆเดี๋ยวว่าถ้าเกิดว่ามีงานบ่อยๆเยอะๆก็จะได้ ให้หลานน้อยนะคะหลานสะใภ้ไปด้วยเขาก็คงจะทำเป็นทุกอย่างนั่นแหละเนาะแต่นี่นานๆถึงจะได้มีงานแล้วอีกอย่างก็เพิ่ง ได้รับอนุญาตจากพ่อปู่นะคะศรีสุโธท่านได้เพิ่งได้ให้ ออกร้องเพลงได้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ ใครที่มีงานการอะไรที่อยากจะได้สาวดำหรือว่าอยากจะได้เย็นจิตพรทวีไปร้องเพลงในงานของท่านก็ติดต่อมาที่หมายเลขโทรศัพท์ 081 367 3267 ได้ทุกเวลานะคะ แล้วก็ส่วนครีมนะคะที่ FC สั่งมาวันนี้10กว่าคนเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าสาเหตุ ก็คือไม่มีใครสั่งมาสมัยก่อนเมื่อก่อนนะก็คือแม่สาวดำนั้น ได้ ปฏิบัติธรรมนะคะตามที่พ่อปู่บอกนะคะก็คือไม่ได้ทาแป้งแต่งตัวไม่ได้เขียนคิ้วทาปากนะคะสาวดำก็ทิ้งไปเลย ไม่ได้ใช้ครีมเคลิมอะไรเลยค่ะ ทีนี้พอพ่อปู่อนุญาตสาวดำก็เลยสั่งซื้อครีมมาใช้ 2-3 วัน นะคะก็เห็นว่าหน้า ก็เนียนเนียนเหมือนเดิมค่ะ เนียนเหมือนเดิมและสาวดำทาแป้งแต่งตัวเองนะคะท่านก็เห็นพอ FC สาวดำส่งให้ FC ดูในไลน์อะค่ะในไลน์กลุ่มหรือว่าในไลน์ส่วนตัวของสาวดำเนี่ยมีหลายร้อยคนนะเป็นพันนะคะสาวดำก็ส่งให้ทุกคนดูก็เห็นแล้วนะคะว่าครีมที่แม่สาวดำใช้นั้น เป็นครีมที่สาวดำใช้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2527 มาจนปูนเนี้ยละค่ะ นะคะไม่เคยเปลี่ยนแปลงแล้วก็เลิกใช้ขนาดเลิกใช้เป็นปีนะคะก็เอามาใช้อีกก็ยังสวยหน้าเนียนสวยเหมือนเดิมนะคะก็ได้ส่งให้ทุกคนได้เห็นได้ดูกันทีนี้ก็สั่งมากันเพียบเลยนะคะ สั่งชุดเล็กมานะคะ 1,200 บาท ครีม2ตลับ แป้ง1กระปุกก็ใช้ได้1เดือนนะคะ ใช้ได้1เดือนค่ะท่านเห็นผลตั้งแต่ใช้ได้8วัน 7-8 วันแล้วนะคะ เมื่อก่อนนั้น FC ก็บอกว่าไม่เห็นคุณแม่สาวดำพูดเรื่องครีมเรื่องแป้งก็ไม่พูดเนาะเพราะว่าตัวเองไม่ได้ใช้เลย ตอนนี้กลับมาใช้แล้วก็ส่งให้ทุกคนได้เห็นได้ดูกันก็จะเห็นแล้วนะคะว่า หน้าเนียนหน้าสวยเหมือนเดิมนะคะ ก็สั่งมาได้เลยนะคะFC ใหม่คนใหม่ก็ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ละค่ะ เบอร์ 0813673267 add ไลน์เข้ามาส่งเงินมาที่ธนาคาร กสิกรไทยนะคะส่งเงินมาที่ธนาคารกสิกรไทยหมายเลขบัญชี 038 805 8730 นะคะ แล้วก็ส่งสลิปมาแล้วก็ส่งที่อยู่พร้อมรหัสไปรษณีย์พร้อมเบอร์โทรศัพท์ส่งเข้ามาในไลน์ค่ะแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าใช้แป้งเบอร์อะไรนะคะเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะคะบอกมาให้เรียบร้อยเลยค่ะแล้วก็มาเข้าถึงเรื่องของตัวโชคเลขโชคลาภนะคะ อันนี้เป็นเลขของพ่อปู่โคราช2กับน้องเจี๊ยบค่ะ เห็นไหมคะเลขก็ไม่ได้หลายตัวนะคะท่านทุกคนให้มาก็แค่ตัว2ตัวเนี่ยค่ะ นี่นะงวดประจำวันที่17กุมภาพันธ์2565นะคะ ทีนี้เราก็มาดูต่อไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเลขของพ่อปู่ เลขคำนวณสูตรคำนวณของพ่อปู่388งวดที่แล้วเข้าทั้ง3ตัว2ตัวนะคะ งวดนี้ก็ได้มาแล้วเนี่ยค่ะนะคะ แคปเอาไว้เลยนะคะแคปไปเลยจ้า นะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็มาดู ตัวเลขของ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะ นี่นะคะปู่องค์อาจย่าดอกไม้แล้วก็ตาเกี้ยง เนี่ยนะคะเอาแคปไว้เลยจ้า ค่ะ แล้วก็ทีนี้เราก็มาดูเลขของปู่สมนะคะ FC จำปู่สมได้ใช่ไหมคะไม่ได้ให้มาหลายงวดค่ะอันนี้เลขปู่สมนะคะ ค่ะเลขปู่สมค่ะ งวดประจำวันที่17นะคะนี่ เหลืออีกไม่กี่วันค่ะวันนี้วันที่12เหลืออีก5วันนะคะเลขออกนะคะ อันนี้ต่อมาก็เป็นน้องเพ้นแชมป์นะคะ <laughs> นะคะน้องเพ้นเพิ่งจะหลุดเมื่อกี้นี่นะคะ นี่น้องเพ้นจ้า นะคะนี่น้องเพ้นค่ะน้องเพ้น แคปไปเลยจ้า นะคะฝนตกทั้งวันแล้วค่ะวันนี้ท่านผู้ชม ทราบข่าวว่าฝนจะตก 7-8 วันเลยทีเดียวนะคะพายุเข้าว่าอย่างนั้นนะคะ ที่สวนธรรมก็ตกหนักเช่นเดียวกันกันน้องสาวดำโทรไปหาน้องหนำเตยเมื่อกี้ก่อนที่จะขึ้นรถมาเนี่ยนะคะ ค่ะอันนี้สาวดำก็กำลังกลับท่านผู้ชม ตัวเลขในสวนธรรมก็มีแค่นี้นะคะขอให้ท่านพิจารณาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเงินในกระเป๋าท่านท่านจะซื้อน้อยซื้อมาก ก็แล้วแต่ตามใจท่านแล้วก็อย่าซื้อทุกตัวนะคะทุกคลิปนะคะ ต้องเราเลือกเอาค่ะถ้าบุญภาวาสนาเรามีเราเลือกเอาค่ะเลือกเอาคลิปเดียวค่ะใบเดียวที่สาวดำให้ดูนั่นแหละค่ะ นะคะที่สาวดำให้ดูนะคะ อันนี้แคปไว้เลยค่ะอันนี้คือสูตรยืนพื้นก็คือสูตรขั้นเทพ แคปไว้ค่ะ ออกได้ทุกอย่างเนาะทุกเลขแล้วนะคะ บาทนี้ก็มา เลขของปู่โคราช1นะคะแล้วก็เลขของ อาจารย์เลขลับนะคะเนี่ยค่ะ นะคะก็ขอให้ทุกๆคนโชคดีแคปเอาไว้นะคะ ส่วน FC ที่ถามมาไลน์ถามมาว่าจะออก on air วันไหนนะคะเดี๋ยวถ้าเขาจะ on air เขาตัดต่อเสร็จจะ on air วันไหนเดี๋ยวเขาจะบอกสาวดำอีกครั้งหนึ่งทางรายการนะคะ เดี๋ยวสาวดำก็จะบอก FC ของสาวดำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับรายการไม่ปลดหนี้ นะคะ สาวดำก็จะบอกทุกๆท่านเพื่อที่จะได้ดูในรายการอีกเนาะ ค่ะ แล้วนี่ก็มาของอาจารย์โรสค่ะ อาจารย์โรสนะคะ อาจารย์โรสให้มานะคะ ท่านบอกว่าท่านมั่นใจมาก แต่ถ้าจะวิ่งให้วิ่ง9นะคะ บนให้วิ่ง9ค่ะ ล่าง ให้วิ่ง4ค่ะ ท่านบอกว่าบนให้วิ่ง9ล่างให้วิ่ง4ท่านมั่นใจมากก็คือ489นะคะ ท่านผู้ชม489อาจารย์โรสให้มานะคะ489แล้วก็เลขล่างท่านในหางเดียวก็คือ48นะคะ ของอาจารย์โรสค่ะ นะคะ พิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ หากว่าบุญภาวาสนาเรานำส่งซื้อตัวเดียวหางเดียวก็ถูกนะคะ การให้ดูทุก ให้ดูทุกคลิปทุกใบค่ะ เราดูเราก็ คนเราถ้าจะมีโชคเนี่ยนะคะ เราจะซื้อ ใบที่มันออกถูกนั่นแหละค่ะ ถ้ายังไม่มีโชคก็จะไปซื้อเอาใบที่มันไม่ออกแล้ว <laughs> แล้วก็คิดแค่นี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็พิจารณาดูนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ความสมหวังไม่สมหวังเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นค่ะ อันนี้ก็คือเลขผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะ เลขผู้ใหญ่ใจเย็นงวดเมื่อกี้นี้ก็เข้า3ตัวนะคะผู้ใหญ่ใจเย็นเข้า3ตัวเลยค่ะ เลขของตาเกี้ยงก็เข้า3ตัวนะคะงวดเมื่อกี้นี้ แล้วก็เลขของแม่สมุทรปราการก็เข้า302ตัวล่างตรงๆนะคะ อันนี้เลขผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะ โปรดพิจารณาดูนะคะ ต่างจิตต่างใจต่างคนต่างชอบเนาะ ก็ต้องขอโทษ FC ด้วยนะคะ ที่สาวดำไม่ได้พูดคุยกับท่านวันสองวันก็คิดถึง FC ทุกคนนั่นแหละค่ะ แต่ด้วยความว่าสาวดำนั้นมันยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะ เอาไว้ว่านี่โควิดมันก็จางแล้วแหละเนาะถ้าเกิดว่ามีงานบ่อยๆก็จะได้ มีหลานน้อย พาไปร้องเพลงก็จะสบายขึ้นนะคะ เพราะว่ามีหลานสะใภ้ไปด้วยด้วยกันอย่างเงี้ย สาวดำก็จะได้มีคนดูแลนะคะ ก็จะได้มีหลานน้อยดูแล มีหลานสะใภ้ดูแลก็คงจะได้ทำคลิป ทุกวันก็คงจะไม่ได้บกพร่องในการทำหน้าที่ตัวเองก็คือลงคลิปให้ FC ได้ดูได้ฟังกันว่าสาวดำไปไหนมาไหนบ้างยังไงนะคะ ก็ขอฝากทุกๆท่านไว้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำต่อไปด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะสำหรับเลขตัวเลขงวดนี้ก็คืองวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ตอนนี้สุขภาพร่างกายแข็งสาวดำก็ดีขึ้นค่ะ นะคะ ก็ดีขึ้นหลังจากที่ป่วยมา เป็น2-3 อาทิตย์เลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบอกขอบใจขอบคุณมากไปยังลูกบุญธรรมนะคะ ที่ดูแลคุณแม่ด้วยดีเสมอมานะคะ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรง ให้กับแม่สาวดำทุกอย่างเลยนะคะงวดนี้ก็ขอให้สมหวังขอให้ถูกทุกผู้ทุกคนทุกนามค่ะขอให้ถูกเลข3 ตัวนะคะ มีไม่กี่ เลขตัวเลขมีไม่เยอะนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ มีทั้งหมด7 ใบนะคะ โชคดีนะคะ